ที่ไหน เฮ้ย เฮียยู คุณสุดยอดเฮียยู ผมต้องการคนแบบเนี้ย เพราะเดิม นะออกวัดหัวงิ้ว อันนี้กิ่งพ่อเดิมนะครับ นี่กิ่งพ่อเดิม ไปออกให้ลูกศิษย์ท่านพ่อช้อยวัดหัวงิ้ว นี่กิ่งหลวงพ่อเดิมครับ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดพี่เฮียยูขาของเก่าสุดยอด นะนี่ พอเดิม เห็นไหม และ เนี่ยมันคือเรื่องราวของสนามพระ เวลาอยู่ในสนามพระมีใครรู้ที่ เขาก็จะบอกเอ้ยพี่ขอความรู้หน่อย พอเดิม พระชัยหลวงพ่อเดิมหัวงิ้ว ยังอันละ30,000 กว่า อันนี้กริ่งหลวงพ่อเดิมคนนครสวรรค์อยู่ไหม ขอเสียงคนนครสวรรค์หน่อย อันเนี้ย2 เดือย องค์ยอดช่อ เนี่ย องค์บนสุดองค์ยอดช่อเนี่ยมี2 เดือย เนี่ยถ้าองค์ล่างๆมีเดือยเดียว อันนี้คือเขาเรียกว่าองค์บนสุดว่างั้น นี่องค์บนสุด อ๋ออ้าวได้พี่ลุงบินเดี๋ยวจะรอดูว่าลุงบินจะได้อะไรไหมคืนนี้มา นี่ กิ่งหลวงพ่อเดิม ผมเอา40,000นะ ใครเอาผมเอา40,000นะ สวย แนวหน้าของ กิ่งพ่อเดิมหรือเปล่า มีนครสวรรค์เปล่า ครับกลับมายังเงียบเหมือนเดิม แสดงว่า กิ่งหลวงพ่อเดิมไม่มีใครรู้จักพักไว้ กลับมาที่เบาๆบ้าง ไพลีพินาศเอา 2,000 นี่ กิ่งไพลีพินาศ เนี่ย ปีศูนย์กว่าเอา 2,000 นะแขวนแล้วศัตรูจะแพ้พ่าย ถ้าปี 95นะของพี่อนุสรณ์นะอยากได้นะครับ มีอนุสรณ์ไม่ต้องค่อยออกอาวุธด้วยนะครับ นะ 2,000 อย่างนี้ก็ยังดีเอาแขนปี20 กว่า30 กว่า นะครับ โอ้ยไพลีพินาศเนื้อจัดๆแบบนี้ 2,000 แสดงว่าแฟนเพจผม ซื้อมา2 เหรียญวันนี้ พี่ทวีจริงๆอ่ะ เนี่ย ซื้อมา 1,800 เอากำไร200คือในบรรดาพระ ตระกูลไพลีพินาศเนี่ย ปีใหม่ๆยังองค์หนึ่งเป็นหลายๆพันนะ เนี่ย 2,000 บาทกำไร200พี่ทวีผมตั้งใจจะเอาใจแฟนเพจแล้วนะเนี่ย